แล้วก็มีการตัดขอบตรงนี้เป็นสีแดงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ารอบนี้เห็นไหมใส่มาแล้วเรียบร้อยครับ X Series 2.2 Maxforce ครับเขาจะมีลายนะครับที่เป็นลาย Kevlar ตรงนี้ แล้วก็มีสีแดงๆตรงนี้ เพิ่มเข้ามาให้เนี่ยตรงนี้นะฮะโช้คตัวใหม่ครับ นี่คือโช้ค Stiff-Flex และระบบ ADAS ครับเขาใส่มาเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยนะครับ
สนับสนุนโดย PT เปิดรับทุกความสดใหม่ สดใหม่ไปกับคุณ
คันต่อมานะครับที่ทำการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ครับเป็น MY 2026 ครับ นี่คือ Isuzu X Series ครับเป็นตัวที่หลายคนเนี่ยชอบซื้อมาแต่งมากมายครับ แต่คำถามที่ลูกค้าครับชอบถามคือเมื่อไหร่เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรจะมาทีรอบนี้มาแล้วครับ จัดไปดูกันเลยครับว่าคันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างฮะ อย่างที่บอกไปครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร Maxforce ไปนะครับ 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรเนี่ยที่ใส่มาก็ในส่วนของ Dmax นะครับ ใส่ในส่วนของ V-Cross นะครับ แล้วก็ตัว Highlander เข้ามาครับ แต่ว่าตัว X Series ที่รอบที่แล้วเขาใส่มาเนี่ยยังเป็นเครื่อง 1.9 อยู่ แต่ว่ารอบนี้เห็นไหมใส่มาแล้วเรียบร้อยครับ X Series 2.2 Maxforce ครับ นี่ใส่มาเรียบร้อยแล้ว ในรอบนี้รับรองว่าถูกใจกันแน่นอนครับ แล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็โอเค ปรับเปลี่ยนไล่จากด้านบนเลยนะครับ ก็คือตัวของสติกเกอร์ลายใหม่นะแบบนี้เลยนะตัวนี้ที่เราดูกันอยู่คือรุ่นตัวที่เป็น Highlander นะจะเป็นตัวยกสูงขับ 2 นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ลายใหม่แบบนี้ แล้วก็ตัวกระจังหน้าครับเขาจะเป็นแบบ multi-layer เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มมาก็คือตัวของสัญลักษณ์สีแดงสไตล์ X Series นะครับคำว่า Isuzu แล้วก็มีการตัดขอบตรงนี้เป็นสีแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กระจังหน้าก็ลายคล้ายๆกันนะครับ สิ่งที่หายไปคือกล้อง 360 องศาที่ไม่ได้ใส่มาในรุ่นนี้นะครับ แต่ไฟหน้าครับนี่เขามีการตัดสีแดงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่เราดูเมื่อกี้นะ ที่ไม่ว่าจะเป็น V-Cross หรือว่าจะเป็น Highlander เนี่ยเขาจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ว่าไฟหน้าเดี๋ยวเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ แล้วก็มาตัดความเป็น reflector ออกไปนะครับ ข้างล่างก็จะมีตัวไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยเช่นกัน แล้วก็สิ่งที่หายไปอย่างคือในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า X Series เนี่ยเขาเอาไปเน้นแต่งนะเขาไม่ได้เน้นความแบบทันสมัยอะไรก็ยังไงเงี้ยเขาก็เอาเน้นเอาไปแต่งกันเองนะ ก็เลยไม่ได้มีออปชันอะไรเยอะแยะมากมาย นี่แล้วก็ข้างๆก็จะมีคำว่า X ตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้ให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวล้อ Max ลายใหม่เหมือนกันนะฮะ เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยมีตา Isuzu สีแดง ตรงนี้ครับไซส์ของตัว Max ครับก็จะเป็นไซส์ 18 นิ้วเหมือนกันครับ ก็ยางขนาดเดียวกัน 265/60 R18 ครับ เป็นแบบ Highway Terrain ตรงนี้เลยนะครับดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะฮะ บันไดด้านข้างนะครับ ก็เป็นลายที่แตกต่างไปนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นดำล้วน แบบนี้ นี่นะฮะเป็นดำล้วนแบบนี้เลย แล้วก็ตัวมือจับนะก็จะเป็นสีดำ อย่างนี้นะครับ นี่นะ กระจกมองข้างเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นก็คือเขาจะไม่มีกล้อง 360 องศา อะไรตรงนี้ให้นะครับ ด้านหลังก็ยางขนาดเดียวกันนะครับแม็ก 18 นิ้วเหมือนกัน ก็คงไม่ต้องดูอะไรนะครับ ตัวขอบนี้เขาจะไม่ได้มีตัวซุ้มมาให้เหมือนตัวที่เป็น V-Cross ครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนนี่เท่มากนะครับ ก็คือตัว sport bar ใหม่นี่ เป็นลายใหม่โห ตอนต้องดูตรงไหนมันสวยเนี่ยมานี่เห็นไหมเราดูมุมนี้ดีกว่าสวยกว่านะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบน แล้วก็จะมีคิดดูมันจะมีเป็น sport bar แล้วมันก็จะแบบเว้าขึ้นไปอ่ะเพื่อรองรับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 โอ้โหเท่มากนะครับอ่ะมาดูข้างหลังครับ ข้างหลังเป็น clear lens เหมือนกันครับ ตัวไฟด้านท้ายนะครับเป็นแบบ LED แล้วก็จะมีอาจจะมีบางดวงที่ยังเป็นไฟหลอดอยู่ ฝังไว้นะครับ แล้วก็ตัวกันชนหลังนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์มาให้ มีคำว่า X Series ให้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีกล้องด้านหลัง เนี่ยยังมีกล้องหลังด้วยนะ กล้องถอยหลังยังมีให้อยู่นะครับ แล้วก็ตัว มือเปิดเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับ สติกเกอร์ลายใหม่นะครับ สติกเกอร์ X Series ลายใหม่เพื่อให้มันคล้องจองกับด้านหน้านะครับ อันนี้เปิดมานี่โอ้โหนี่ liner ของ Isuzu จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว คุณใส่ sport bar มาให้แน่นอน คุณต้องใส่ตัวที่เป็น liner เอามาให้แน่นอน โอ้โห นี่นะ สวยงามมากมาย แต่ก็ยังไม่มีตัวที่เป็นช่วยผ่อนแรงในการยก ฝาท้ายเหมือนเดิมนะครับอ่ะนี่เป็นภายนอกของตัว Isuzu Dmax X Series นะ ภายในอะไรเปลี่ยนไปบ้างไปดูนะฮะมาเปิดดูด้านในของ X Series ครับ ตัวนี้ตัว Highlander ยกสูงนะ อะไรบ้างนะมันก็แน่นอนครับเบาะจริงๆอ่ะทรงใกล้ๆเดิม แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนลายในการถักพวกนี้ใหม่นะครับเบาะเป็นแบบปรับมือนะครับตัวนี้เป็น X Series นะครับมีคำว่า X ตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็รอบๆนะฮะเป็นการเดินด้ายด้วยสีแดงทั้งหมด แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี่ Isuzu ตรงนี้เป็นสีแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างอื่นก็ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปขึ้นมาปั๊บเราก็จะเจอหน้าจอขนาด 8 นิ้วเนาะรองรับตัว Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เหมือนเดิมนะครับ มีตัวระบบ วัดความเอียงรถด้านหน้าด้านหลังแล้วถึงแม้ จะไม่ใช่ตัวที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ แต่ว่าก็จะมีตัวนี้ให้เช่นเดียวกันครับ หน้าจอนี่ สวยงามขนาดใหญ่นะครับพวงมาลัยยังเป็นแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ได้ใส่แบบไฟฟ้ามาให้นะครับ แต่ว่ายังมี paddle shift มาให้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ อย่างเท่นะครับ เกียร์เนี่ยต้องบอกว่าเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะ เพราะว่าจับคู่มากับเครื่องยนต์ 2.2 Maxforce 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรอยู่แล้วนะครับ นี่ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับมีสัญลักษณ์ X ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ไอช่องใส่ของเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ Isuzu นี่เขาชอบใส่อะไรแบบนี้มาให้ นะแบบนี้เยอะแยะนะครับที่วางกงที่วางแก้วนี่เขามีให้เห็นปะวางปั๊บก็เย็นตลอดทางแน่นอนนะครับมีตัว auto start stop ให้นะอันนี้มี ตัว ที่ช่วยล้างนะครับที่เป็น ตัวกรอง EPF ด้วย นะครับแล้วก็นี่ เนี่ยเยอะแยะนะครับตัวประตูนะครับก็จะเป็นลายนะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าจะมีลายเส้น แบบสามมิติหน่อยตรงนี้นะครับแล้วก็มีชิ้น piano black ตรงนี้จะเป็น soft touch ชุดเดียวนะครับที่เหลือก็จะเป็นพลาสติกหมดนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆเนาะของ ภายในเนาะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเฮ้ยก็มีไฟให้ด้วยนะนี่ แต่งหน้านะฝั่งนู้นมีไหม เฮ้ย X Series เขาไม่ธรรมดาเนี่ยใส่มาแบบเนี้ย นี่ก็ เสียดายอันนี้ยังไม่ใช่ตัว LED นะ แล้วก็เช่นนี้ยังมีเป็นหลอดเหมือนเดิมอ่ะ นี่ด้านหน้าครับของตัว Isuzu X Series ครับในรุ่นของ Highlander อ่ะด้านหลังครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ นั่งได้3คนเนาะแล้วก็มีที่เท้าแขนเหมือนเดิมนะฮะมีแอร์ให้ข้างรับด้านหลังนี้มีช่อง USB Type C ให้เหมือนกัน เนาะก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะผมว่าก็ อาจจะแตกต่างในเรื่องของ ก็ไม่ต่างเนาะเอาจริงอ่ะกลับก็ดูก็คล้ายๆกันนะครับก็ขนาดไซส์เดียวกันนะกับที่เราลองนั่งดูไปเมื่อกี้แล้วนะครับนี่ก็ เยอะแยะมากมายนะฮะนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปฮะในส่วนของ X Series นะในรุ่นของ Highlander หรือว่าตัวที่เป็น ขับ 2 ยกสูงนั่นเองครับหลังจากเมื่อกี้นะฮะผมพาไปดูตัวที่เป็น Highlander นะครับขับ 2 ยกสูงมาให้ดูแล้วเรียบร้อยนะฮะหันมาดูคร่าวๆครับคันนี้นะฮะนี่คือตัว X Series ที่เป็นตัวเตี้ยนะนี่โห แต่งสติกเกอร์สวยกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับเพราะว่ามีความสีแดงเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีนี่ข้างล่างครับเขาจะมีลายนะครับที่เป็นลาย Kevlar ตรงนี้แล้วก็มีสีแดงๆตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้นี่ตรงนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่แตกต่างครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นตัวที่ใช้เครื่องยนต์ 2.2 Maxforce 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรฮะเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตัว Max นะครับนี่ แต่ว่า Max อันนี้ครับขนาดลดลงนะฮะเหลือแค่ 16 นิ้วเพราะว่าแน่นอนว่าเขาเป็นตัวเตี้ยเนาะยางเขาใช้เป็น 215/70 R16 นะ แล้วก็บันไดข้างเขาไม่มีแน่นอนเขาเป็นตัวเตี้ยครับเขาก็เลยใส่เป็นสเกิร์ตข้างแบบนี้มาแทนนะครับมาดูด้านท้ายด้านท้ายก็แน่นอน sport bar หายไปนะครับไม่มีนะครับแล้วก็ตัว liner ก็จะไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายเหมือนกันนะครับเป็นแบบ clear lens ครับเพียงแต่ว่าด้านล่างครับที่เป็นกันชนเห็นไหมเขาจะใส่เป็นลาย Kevlar ต้องบอกว่าเป็นลาย Kevlar นะครับไม่ใช่ชิ้นเพชร Kevlar เป็นลาย Kevlar เท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ต่างไปแล้วก็ตัวสติกเกอร์ก็ ดีไซน์ใกล้กันเพียงแต่ว่ามันมีตัดขอบสีแดงอะไรแบบนี้เข้าไปให้นะครับมีเข้าไป X Series ตรงนี้นะครับเปิดดูนะฮะ เห็นไหมก็ แล้วแต่นะครับ ว่าคุณชอบแบบไหนชอบตัวเตี้ยก็เลือกแบบนี้ได้เพียงแต่ว่าอุปกรณ์หลายอย่างที่มันอาจจะหายไปฮะหรือว่าอาจจะมีหลายอย่างที่มันเพิ่มเข้ามาให้มันดูหล่อมากขึ้นครับ อันนี้ไม่พอครับข้างใน ของตัว X Series ที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยเป็นไงบ้างไปดูกันฮะนี่มาดูสิ โอ้โหเห็นไหม เบาะครับเขาจะใช้เป็นเบาะผ้านะครับนี่เขาใช้เป็นเบาะผ้านะฮะปรับมือเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้แต่ว่าจะเป็นสี two-tone เนาะมีคำว่า X Series มีคำว่ามี two-tone สีแดง แล้วก็สีดำนะครับ เป็นเบาะผ้าแล้วก็เกียร์ตัวนี้ยังใส่เป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed อยู่ นะฮะแล้วก็เบรกมือธรรมดานะฮะแล้วก็หน้าจอนะครับ8นิ้วนะรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เหมือนกันนะครับแอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual นะครับ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์นู่นนี่นั่น แล้วก็ตัดขอบสีแดงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ คล้ายๆเหมือนของเดิมแหละนะครับ แต่ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ ดูข้างหลังเช่นเดียวกันเขายังเป็นเบาะนะครับที่ แบบ two-tone นะครับนี่แล้วก็มีที่เท้าแขนให้นะครับ นี่แบบนี้เลยนี่นะฮะแต่สิ่งที่หายไปคือแอร์ครับ แอร์หลังจะยังไม่มีนะฮะตัวนี้ยังเป็นที่เปลี่ยนเป็นที่วางของแทน แต่ว่าตัว USB Type C เนี่ยใส่มาให้แล้วนะครับอ่ะนี่เป็นภายในครับที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ภายนอกของตัว X Series ครับ แต่ต้องบอกเลยก็คือ X Series เนี่ย รอบนี้ที่เป็นฮีโร่ที่สุดก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ 2.2 Maxforce 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตร แล้วก็ขับเคลื่อนคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นี่คือฮีโร่จริง ๆ ครับของทั้งตัวเตี้ยนะครับ และก็ตัว Highlander ในกลุ่มของ X Series ครับ X Series นะครับทั้ง Highlander นะครับ แล้วก็ตัวเตี้ยนะครับ ดูไปหมดแล้วนะครับ ไปเลยครับคันสุดท้ายรุ่นสุดท้ายครับ ด้านหลังผมนี่เลยครับ นู่นเลย Isuzu MU-X ครับ ปรับเปลี่ยนไม่เยอะครับ ในรุ่นของตัวท็อปครับ แต่ว่าตัวล่างเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากมายครับ แต่ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับมาครับ line up สุดท้ายครับที่เราจะได้ดูในรอบนี้ครับ นี่คือ Isuzu MU-X The Next Peak นั่นเองครับ ต้องบอกว่า <laughs> อันนี้เป็นรุ่น RS นะครับที่เราจะมาดูกันเป็นเครื่องยนต์ 2.2 Maxforce ครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่เยอะครับ แต่ว่าคันต่อไปครับที่เราจะไปดูกันก็คือตัว Active นะเปลี่ยนเยอะกว่าครับ แต่มาเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนดีกว่าว่าเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างไปดูกันฮะสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปนะครับในตัว Isuzu MU-X ในรุ่น RS นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ คุณเห็นโช้คตัวใหม่ครับ นี่คือโช้ค Stiff Flex ครับ ที่เขาบอกว่ามันมีการปรับเปลี่ยนภายในครับ คือยังเป็น twin tube อยู่เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าข้างในครับมีการปรับเปลี่ยนวาล์วตัวสปริงนู่นนี่นั่น เข้าไปเพื่อให้มันใช้งานได้ ดีขึ้นครับ คือมีความหนึบมากขึ้นครับ ในขณะที่ความนุ่มนวลจะไม่ลดลงเลยนะครับ ก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนเฉพาะตัวโช้คตัวเดียวครับทำให้รถคันนี้มันขับได้มั่นใจมากขึ้นดีมากขึ้น แต่ดีจริงไหมเนี่ยผมตอบให้ไม่ได้นะฮะต้องรอผมเอาไปลองขับดูก่อนครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวที่ผมลองมาก่อนหน้านี้ครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า <laughs> ตัว MU-X ครับ รถมันก็หนึบอยู่แล้ว แล้วก็นุ่มนวลอยู่แล้ว ผมว่าถ้าเกิดเขาเปลี่ยนแล้วดีขึ้นเนี่ย โอ้โห มันจะ ยอดเยี่ยมมากกว่าเดิมอีกเยอะเลยฮะ โซนอื่นๆนะครับที่อยู่บน Isuzu MU-X The Next Peak ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RS ครับ แต่ว่าจะใช้เครื่องยนต์ 2.2 Maxforce นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อเท่านั้นนะฮะ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมครับ 2.2 Maxforce 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรครับ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะฮะ ยังเหมือนเดิม ล้อแม็กซ์เป็นลายเดิมนะนี่ก็จะมีล้อแม็ก ลายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีดิสเบรกนะอย่างที่บอกไปนะแหมเมื่อไหร่จะเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียว lime green สักทีนะเนี่ยผมว่าแหมถ้ามันเปลี่ยนนะก็จะดีมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อสีดำครับ บันไดเหมือนเดิมครับ กล้อง 360 องศา ยังมีให้เหมือนเดิมเฉพาะตัวที่เป็น RS นะครับ แล้วก็นี่มีตาสัญลักษณ์ RS ให้นะครับ มีราวหลังคาสีดำมาให้นะครับ มีซุ้มล้อด้านหลังมีมือจับครับแบบ keyless entry เข้ามาให้นะครับ นี่ก็ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ตัวลายมีเซ็นเซอร์ให้ 1 2 3 4 5 6 จุดนะครับ ลายอะไรพวกนี้เหมือนเดิม แล้วก็ประตูหลังไฟฟ้า ยังมีให้เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีระบบเรียกว่าไม่ใช่ kick sensor นะ แค่เดินเข้าไปใกล้แล้วเดินถอยออกมารถก็จะเปิดประตูให้อัตโนมัติแล้วนะครับ นี่ก็ยังมีอะไรพวกนี้ให้เหมือนเดิมในรุ่นของ RS นั่นเองครับขยับเข้ามาด้านในนะฮะก็ เหมือนเดิมครับเบาะหนังไฟฟ้านะครับนี่แล้วก็ ตัว เส้นนะครับที่มีการตัดเป็นแบบสี lime green นะครับ แล้วก็จะมีตัวตาสัญลักษณ์ RS ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ย เบาะไฟฟ้าอย่างที่บอกไปครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้ครับ และตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อย่างที่บอกไปว่า Isuzu ใส่พวงมาลัยไฟฟ้าในรุ่น RS เนี่ยเข้ามาเป็นรุ่นแรกแล้วก็มีตัวของ Ultimate ด้วยนะครับ มีกล้อง 360 องศาให้นะครับ เหมือนกันนะฮะ ใส่มาเลยนี่ ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ต้องมีอะไรตื่นเต้นมากมาย ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวที่เป็น V-Cross แล้วก็ Highlander ที่เราดูกันไปแล้วนะครับ หน้าจอ 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็หรูหรามากมายเหมือนเดิมไม่รู้จะให้ดูอะไรแล้ว เพราะว่าดูกันไปหลายรอบแล้ว และแถมยังขับแล้วอีกด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ultimate หรือว่าจะเป็นตัว RS เครื่อง 3,000 แล้วก็เครื่อง 2.2 Maxforce ก็ขับเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจก็ ลองย้อนไปดู คลิปก่อนที่เราไปดู ที่เราเคยไปขับกันมาแล้ว มี Angle นะครับในส่วนของตัว เหมือนกับออฟโรดให้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นรุ่นขับ 2 นะ ลุยเยอะมากไม่ได้เท่ารุ่นขับ 4 นะอ่ะนี่คร่าวๆของด้านหน้านะ ด้านหลังไปทบทวนกันอีกทีครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดประตูด้านหลังนะ ข้างหลังก็ จะ ไม่ได้มีแอร์ให้ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาใส่มาด้านบนแทนนะครับ นี่มันช่องแอร์มันอยู่ตรงนี้นะครับ รับรองว่ามีทุกตำแหน่งนะครับ นั่งกันสบายแน่นอน นี่ตรงนี้นะไฟไม่ติดละอ่ะเปิดหน่อยเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีแถว 2 ก็มีที่เท้าแขนอย่างนี้ แล้วก็มีช่อง วางแก้วตรงนี้ให้นะครับ มีช่อง USB Type C เนาะให้ 2 ช่อง ตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็เบาะ พับได้ 60-40 นะครับ ในแถวที่ 2 เพื่อให้คนเดินเข้าไปนั่งในแถวที่ 3 ได้นะครับ นั่งได้ไม่ได้เนี่ยลองไปดูนะ ในคลิปเก่าผมลองนั่งให้ดูแล้ว เรียบร้อยเนาะโอ้ แล้วก็ขับให้ดูแล้วนะครับปัดอัตราประหยัดได้เท่าไหร่เนี่ยก็ลองดูกันอันนี้เอียงได้เยอะด้วยนะครับอ่ะทบทวนกันประมาณนี้นะ นี่คือภายในของตัวที่เป็นรุ่น RS ใน Isuzu MU-X The Next Peak นะ เดี๋ยวคันต่อไปคันนู้นน่ะรับรองว่าคันนั้นน่ะมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากกว่า เพราะว่านั่นคือรุ่น Active ครับ รุ่นเริ่มต้น ที่หลายคนชอบไปแต่งแต่มันใส่ออปชั่นมาเพิ่มมารอบนี้ รับรองคุ้มค่าแน่นอนฮะ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นตัว MU-X รุ่น Active หรือรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ต้องบอกว่ามันจะเป็นรุ่นที่ถูกปรับเปลี่ยนมากที่สุดในชุดของ MU-X แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อน นี่ <laughs> ไม่ใช่รุ่นมาตรฐานนะ สิ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือตัวพวกซุ้มล้อ พวกปรับความสูงของรถให้เตี้ยลงตัว Max แล้วก็ตัวที่เป็นคาลิปเปอร์เบรกพวกนี้ก็ไม่ใช่ของที่เป็นมาตรฐานเลย แต่ว่าอันนี้เขาแต่งให้ดูนะครับว่ามันทำได้ไหม แล้วก็ตัวสติกเกอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่เขาเปลี่ยนไปคืออะไรบ้างครับ เริ่มต้นนะฮะก็คือตัวไฟหน้านะครับ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติใส่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเนี่ยก็ใส่มาให้แล้วเช่นเดียวกันครับ และระบบ ADAS ครับเขาใส่มาเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะฮะ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ ระบบนู่นนี่นั่นมากมายนะครับ เยอะแยะไปหมดที่ ADAS ใส่มายกเว้นชุดที่มันจะมาคู่กับตัวพวงมาลัยไฟฟ้า อันนั้นจะไม่มีเพราะว่ารุ่นนี้ครับเป็นรุ่น Active เริ่มต้นยังเป็นพวงมาลัยน้ำมันอยู่ตามปกติเลยนี่เห็นไหมนี่โอ้โหต้องบอกว่าเพิ่มมาเยอะมากและที่สำคัญสิ่งที่เขาเพิ่มมานี่เลยครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย ไม่ว่าคุณจะขับ MU-X รุ่นไหนครับ คุณได้ Paddle Shift แล้วนี่เห็นไหมมาทุกรุ่นย่อยครับ และแน่นอนว่าเขามีอยู่แล้วคือตัวเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ออโต้โฮครับ ส่วนหน้าจอครับด้านในเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเหมือนกันครับตัวนี้นะครับ จะไม่เป็นแบบเข็มล้วนๆแล้วนะครับเขาจะมีตัวหน้าจอดิจิตอลตรงกลางเพิ่มมาให้แบบ 4.2 นิ้วครับ เพิ่มเข้ามาให้แบบนี้เลย นี่เห็นไหมของดีทั้งนั้นนะครับที่ใส่มานะครับ นี่เฉพาะตัวที่เป็นในส่วนของ Active นะที่ทำการเปลี่ยนแปลง เยอะมากๆครับ และที่สำคัญครับตัวโช้คด้านล่างเนี่ย ก็เปลี่ยนเหมือนกันทั้งหมดทุกรุ่นย่อยนะฮะก็คือถ้าตัวท็อปที่เป็น RS ได้นะครับชุดหลังเนี่ย ตัว Active ที่เป็นรุ่นเริ่มต้น ก็ได้โช้คอัพแก๊สแบบ Stiff Flex เหมือนกันนะครับ ปรับจูนใหม่ขับดีไหมตอบไม่ได้ ต้องไปรอขับของจริงครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะรุ่นนี้ครับ ที่เป็นรุ่น Active ที่เปลี่ยนไปเยอะที่สุดใน line up ของตัว MU-X ครับ และข้างหลังนี้ฮะเห็นไหมนี่ที่เรามาถ่ายทำกันรอบนี้ครับ 8 คันด้านหลังผมนี่เขาที่เราได้ไปดูกันทั้งหมดเลยครับอาจจะมีบางรุ่นที่ซ้ำกันบ้างครับ สีแตกต่างกันบ้างแต่ว่านี่คือที่เราไปดูกันทั้งหมดแล้วนะครับ ในรอบนี้โอ้โหเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายครับ ส่วนราคาครับ เช็คได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์ของ autodeft.com นะครับ อันนั้นละเอียดเยอะมากกว่าครับ มีทุกรุ่นย่อยมาให้ดูเลยนะครับ ทั้งตัว Isuzu D-Max Highlander Isuzu V-Cross ครับ Isuzu MU-X โอ้โห ครบทุกรุ่นแน่นอนครับ วันที่ 21 เราพบกันแน่นอนครับ ในราคาเท่าไหร่บ้างลองไปดูกันครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการพาชมรอบคันรถใหม่ของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถใหม่แบบนี้นะครับ การพาขับรถรีวิวกันจริงๆครับ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะฮะที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นไปใหม่มันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีฮะ